สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พี่ปาพาออกไปเที่ยวค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ อันนี้คือเรากำลังจะเดินทางไปฟอร์ตลาเลเดลค่ะ ไปกับเพื่อนและลูกสาวเขานะคะ3คนค่ะทุกคน ในระหว่างทางที่เราไปเราก็ผ่านหลายเมืองเลยนะคะ ไปถึงฟอร์ตลาเลเดลก็ใช้เวลาขับรถจากบ้านของพวกเราไป 4 ชั่วโมงนะคะ เกิดการเหนื่อยล้าพักก่อนค่ะ แวะเติมกาแฟนิดหนึ่งค่ะ หลังจากเราได้กาแฟและน้ำชาเรียบร้อยพักเข้าห้องน้ำกันแล้ว เราไปกันต่อเลยค่ะ ระหว่างทาง ก็จะมีวิวทิวทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามสะพานหรือเป็นการเดินทางที่ยาวไกลมาให้ทุกคนดูด้วยค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน เดินทางไปด้วยกันนะคะ ที่นี่คืออเมริการัฐฟลอริดา แดดแรงแดดร้อนมากๆค่ะ
วิวสวยมาก
วันที่เราเดินทางนะ ก็คือแตะ 40 เลยนะคะ ความร้อนแต่วิวข้างทางก็เขียวขจีค่ะ สวยงามมากๆค่ะ พอมาถึงทะเลพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากค่ะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียเราก็อยู่ตากแดดไม่ได้นานค่ะทุกคน หลังจากนั้นพวกเราก็เดินเข้าไปในโรงแรมนะคะ โรงแรมนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารและคาสิโนค่ะ แต่พวกเราเข้ามาเพราะเราร้อนนั่นเองค่ะ หาห้องน้ำเข้าแล้วก็จะมา
ป้า
หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เราจะไปหาอาหารกินและช้อปปิ้งต่อกันเลยค่ะ
Where are we going? Which way? Oh, it's restaurant.
ใน1วันเราใช้เวลาขับรถไปกลับไป4ชั่วโมง กลับ4ชั่วโมง เราก็เลยถ่ายอะไรได้ไม่เยอะค่ะ แค่ชะโงกเที่ยวนั่นเองค่ะทุกคน เราออกจากตรงนี้แล้วเราไป Outlet Mall กันต่อเลยจ้า
ของแพงของแพง อยากจะเป็นบอสไหม นู่นไงข้ามไปทางนู้นบอส แวะไปดูซิโค้ช
มันมีของเดียวเนี่ย แม่ไม่คิดว่ามันจะมีห้องน้ำไหม
มี
ไม่มีในโค้ดในอะไรไม่มี
ไม่มีมันมีข้างนอก Act like a boss.
ถ่ายเลยลูกแม่จะไป
นั่นน่ะ Burberry น่ะ แบรนด์นี้ก็ดีนะเนี่ย
มันได้คลิปลง3 นาทีแค่นั้นก็ไปตัด แม่แบบ พอได้มาแล้วไม่ได้โชว์
Thank you. Oh my goodness.
กระเป๋าน่ารัก ถ่ายได้ไหม อันไหนสวยๆลูกก็ไปถ่ายเดี๋ยวแม่ไปภาพ
Okay, thank you. Yeah. Let me see it. Let me see it in foil.
สวย ทุกอย่าง ราคาแพงขึ้นมากเลยค่ะ แม้แต่ของใน Outlet Mall แบบนี้ก็แพงค่ะ ไม่ใช่ว่าจะถูกลง
มาลูกมาถ่ายแม่
พอเรามาเดินวนรอบแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรถูกใจค่ะทุกคนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับราคาแต่ เรา ไม่ถูกใจนั่นเอง ก็ถือว่าได้แวะมาเที่ยว เดี๋ยวนี้ดีไซน์ของเขาไม่ค่อยสวยค่ะทุกคนค่ะ หาของสวยยากมากค่ะ ก็มาเดินชมชมดูดูแล้วก็ พากันแวบไปที่อื่นต่อค่ะ กระเป๋าเล็กๆ แต่ก่อนนู้นพี่มาพี่ซื้อหลายใบเลย เดี๋ยวนี้ก็เลิกเห่อแล้วค่ะ มันเขาออกแบบมาไม่สวย แต่ใบนี้สวยมาก แต่ใส่ได้ลูกอมไม่เกิน3ลูกค่ะทุกคนไม่รู้จะเอาไปทำไมเนาะมัน เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า เล็กมากเนี่ย ก็วันนี้แวะมาดูของสวยๆ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปค่ะ เวลาเราน้อย พี่ก็ พาแวะไปดูนิดหนึ่งเนาะ ผลสุดท้ายแล้วเราก็เหนื่อยเนาะคน แก่แล้วเดินทาง วันหนึ่งเนาะใช้เวลา 24 ชั่วโมง อยู่บนรถ 8 ชั่วโมง แล้วก็เดินก็ได้ไม่เยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรมาก